สำหรับคนที่เกิดปีแพะ คุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนเกิดปีแพะหรือเปล่า ต้องตรวจอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณเกิดหลังวันที่สี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แสดงว่า มันเป็นแพะจริงๆ เพราะดวงชะตาชีวิตแบบจีน เปลี่ยนปีทุกวันที่สี่กุมภาพันธ์ คนเกิดปีแพะอุปนิสัยเป็นยังไง ขยัน อดทน นิ่ง นี่คือความสามารถของเขา แล้วมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมาก รักสงบนะฮะแล้วพูดจาอ่อนโยน ไม่แข็งกร้าว ชอบธรรมชาติ มีความสุขกับการได้ไปเที่ยวธรรมชาติ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเขาเป็นคนชอบเก็บ เรื่องราวเก่าแก่ มาเป็นแบบรูปภาพ เป็นนักสะสมสักอย่างหนึ่ง เป็นคนเกิดที่มีคลังทรัพย์สมบัติติดตัวมาเสมอ นี่คืออุปนิสัยง่ายๆของคนเกิดปีแพะ ปีแพะเปรียบเสมือนธาตุดิน ในปีนี้เจอหนูทองอะไรจะเกิดขึ้น หนูกับแพะเขาเรียกว่าไห่กัน คุณจะเริ่มนั่งท่ามกลางสมาคมนักนินทา ไปตลอดเวลา ฉะนั้นภาพรวมง่ายๆคือทั้งปี คุณจะถูกติฉินนินทาบ่อยๆ ตัวแรกคือเรื่องของเสียกัว ผลงานการเจรจาคือคำพูดของคุณ แม้กระทั่งพูดดี คนเขายังตีว่าเป็นร้ายเนี่ยเพราะฉะนั้นการเจรจา ให้ระวังคำพูดเกี่ยวกับการไปทวงหนี้เก่า เพราะเสียกัวไปต่อเจี้ยใช้ นี่ ถ้าใครเป็นหนี้คุณไว้ หรือเรื่องราวเก่าแก่ เวลาจะไปเจรจาไปคำพูด ปรับปรุงและตกแต่งให้ดี เพราะพูดดีกลับกลายเป็นร้าย ตรงนี้ให้ระวังเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะคนเกิดปีแพะในปีนี้ เพราะตัวเสียกัวนั้น ผลงานของคุณ จะมีลูกเล่นมากมายครับนะมีเทคนิคมี มีการอัปเกรดในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดนั้น ให้ดีให้ตื่นเต้น แล้วถึงจะได้ตังค์แต่การเงินอาจจะไม่หวือหวา แต่แน่นอนและมั่นคง เพียงแต่คุณต้องทำใจเกี่ยวกับคน อิจฉาริษยาในตัวคุณ แต่ที่สำคัญที่สุด ดาวดีกับดาวร้ายมีอะไรบ้างล่ะครับ ดวงที่หนึ่งคือดาวเป๋าไป ผมไม่อยากได้ยินชื่อดาวดวงนี้ดาวดวงนี้มันกระทบต่อผู้สูงอายุครับ ให้ระวังเรื่องโรคปัจจุบันทันด่วนแล้วส่งผลต่ออัมพฤกษ์อัมพาต มีหลายท่านนะครับ เจอดาวดวงนี้ไปป่านนี้ปากยังเบี้ยวไม่หายเลยก็เยอะครับเพราะดาวดวงนี้มันมาเจาะและทำร้ายและมาตรงกับคนเกิดปีแพะในขณะที่หนูตัวไห่ หนูนั้นเปรียบเสมือนเรื่องของหู การได้ยินถ้าเป็นผู้หญิงมันจะเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกและลำไส้ มันจะมาจากตรงนั้นแหละครับ นะจะทำให้คุณนั้นสุขภาพไม่แข็งแรงในปีนี้ โดยเฉพาะพวกที่ชอบธรรมชาติแพะนั้นชอบธรรมชาติแน่นอน การไปเที่ยวภูเขา ระวังดินถล่ม นี่ไปเที่ยวถ้ำนะครับ แพะอาจจะเป็นหนึ่งในสิบสองนักบอลก็ได้ <laughs> ต้องระวังให้ดีครับจะเจอภัยธรรมชาติน้ำท่วมดินถล่มพายุหมุนนี่คนเกิดปีแพะให้ระวังให้ดี อีกดวงหนึ่งดาวหลักไห่ หลักไห่นั้น ไห่ตัวหนึ่งแล้วมาหลักคือคู่หกมันมีอยู่หกชุดครับความวุ่นวายทำงานบริษัทคนอยู่ใกล้เคียง ลูกน้องลาออกครับ ทั้งทั้งที่ให้ผลประโยชน์ดีกูละหมั่นไส้ไม่อยากจะทำงานกับมัน ลาออกมันเฉยๆเลย นะแล้วคุณก็เดือดร้อนเรื่องของลูกน้องทำให้คุณแบกภาระนะครับเช้าต้องไปวิ่งเปิดประตูร้านต้องไปนั่งเฝ้าโอ้โหเหน็ดเหนื่อยวุ่นวายมากในปีนี้ ดาวดีแล้วครับมีครับดาวจีมุย ดาวดวงนี้นะครับมันสามารถพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีและพลิกยังไงเดี๋ยวฟังผมตบท้ายจะพลิกยังไง อีกดวงหนึ่งดาวเหล่งเต็กครับ ดาวเหล่งเต็กคุณมีโอกาสรับทรัพย์แบบไม่คาดฝันไม่ใช่ถูกหวยแต่รับทรัพย์แบบไม่คาดฝัน อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณลุ้นอยู่แล้วอยู่ๆมันหลุดออกมาเรื่องมงคลดีๆเกิดขึ้นถ้าพูดง่ายๆเหมือนท่านเช่าพระองค์ละไม่กี่ร้อยแต่ขายได้หลายหมื่นนี่คือรับทรัพย์กับดาวเหล่งเต็ก อีกดวงหนึ่งคือดาวตีก้อยเป็นภาษาแต้จิ๋ว ดึงคนอุปถัมภ์เข้ามาสู่ชะตาชีวิต ในปีนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณโดยไม่หวังผลประโยชน์เลย นี่คือความโชคดี ผมมาพลิกถึงการไหว้บูชาเพื่อให้ชะตาชีวิตของพลิกคุณนึกไม่ถึงว่าปีนี้องค์แปะกงเจ้าที่ในบ้านตีจูเอีย ส่งผลดีต่อตัวคุณ ก่อนที่คุณจะไปทำงานหรือไปสัมผัสที่ตรงไหน ยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทางไว้หน่อยครับทุกอย่างจะทำให้ตัวคุณนั้นปลอดภัยลงได้คุณเชื่อไหมครับ เจ้าที่ มีมีแรงมากที่สามารถหนุนนำแล้วพลิกชะตาชีวิตเพราะ ฟ้าเป็นคนลิขิตชะตาชีวิต แต่มนุษย์นั้นสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ อย่าลืม คนเกิดปีแพะไหว้แปะกงดูแลเจ้าที่ ดูแลพ่อแม่ในบ้านให้ดี ชีวิตคุณจะราบรื่น นี่คือชะตาของคนเกิดปีแพะกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ